ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ Adelaide นะคะ ออสเตรเลีย เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาเดินสวน Botanic Garden กันนะคะ เดินมาไกลมากเลย เพื่อที่จะมาดูโบสถ์นะคะ